หากถามว่าประตูสวรรค์เดินทางไปยากไหม คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ต้องบอกว่าพี่จีนเขาทำถึงมาก เพราะว่าเราจะลอยฟ้าไปกันเลยจ้า เราจะขึ้นกระเช้าจากเมืองจางเจียเจี้ย สู่ยอดเขาเทียนเหมยซานกันเลย ซึ่งกระเช้านี้นะคะ มีความยาวถึง เจ็ดจุดห้า กิโลเมตร ซึ่งถือได้ว่ามีความยาวมากที่สุดของโลกเลย เรียกได้ว่า ลอยข้ามน้ำข้ามทะเลกันมาเลยจ้า ยังนะคะ อันนี้ยังไม่ถึงแค่พักครึ่งทางเฉยๆ ไปกันต่อเลย จะบอกว่าวิวตลอดทางคือจึ้งมาก และแล้วนะคะ เราก็มาถึงประตูสวรรค์แห่งยอดเขาเทียนเหมยซานกันแล้ว ต้องบอกว่าสวยงามมาก บรรยากาศดีมากจริงๆ หากใครต้องการสัมผัสบรรยากาศดีๆแบบนี้ ติดต่อแอดมินของ Triple P ได้เลยนะคะ